เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม นายสุชาติ ทีคะสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดโครงการ OTOP สุโขทัย ช้อปเพลินเดินตลาดน้ำ เพลินงานหัตถศิลป์ เพลินชิมของอร่อย ของดีพื้นถิ่นสุโขทัย โดยมีนายธวัช สายสม พัฒนาการจังหวัดสุโขทัย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมคณะผู้บริหารสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยให้การต้อนรับ เพื่อเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์ OTOP ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์จากโคกหนองนา และสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการของจังหวัดสุโขทัยให้เป็นที่รู้จัก โดยมีนางพร้อมจันทร์ ทีคะสุข รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย นางสาวพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ประชาชน และผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก จัดจุดกิจกรรมชั่วคราวบริเวณวัดชนะสงครามภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้ส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวเที่ยวชมอุทยาน และท่องเที่ยวจับจ่ายสินค้า OTOP ช็อปสินค้าชุมชน เดินเลือกชิมอาหารตลาดน้ำ นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนราชการ ภาคเอกชน และกลุ่มคนรุ่นใหม่ ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์สวมใส่ผ้าไทย พร้อมแฟชั่นโชว์ผ้าไทยใส่สนุก กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ภายในงานมีบูธแสดงสินค้ากว่า สามสิบ บูธ ที่เป็นสินค้าของดีจังหวัดสุโขทัย อาทิ เครื่องเงิน ทองโบราณ ผ้าทอ ผ้าซิ่น งานจักสาน และงานสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ดี ไอ วาย ให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน
ครับครับนี่ไลฟ์สดเลยใช่ไหม